พี่โนครับผมปีนี้ปอร์เช่มีไฮไลท์เป็นรุ่นไหนบ้างครับผม
โอ้โห วันนี้จริงๆ เราไฮไลท์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ครับ
ถ้าเข้ามาในบูธนะจริงๆจริงๆบูธเราเนี่ยเราแบ่งออกเป็นเกือบจะประมาณ 4 ส่วนนะครับ
อืม
ก็คือมีทั้งโซน performance นะครับ ซึ่งโอเครถ Porsche ทุกคันมันก็เรามาทางแนว performance อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ารอบนี้เรามามี performance มี adventure
อ่า
นะครับ adventure เนี่ยก็มีทั้ง Cayenne ถ้าใครติดตามนะ ถ้าใครติดตาม
ครับ
ตาม YouTube นะครับ มันก็จะมี Cayenne ที่เป็นกลุ่ม Porsche
อ่า
เดินทางไปเยอรมัน
อื
นะครับ เดินทางไปเยอรมัน
ม
20,000 กว่ากิโล
อ่า
นะครับ ก็มาจอดโชว์ที่ในนี้ด้วย เราก็ยังมีโซนที่เป็น Urban นะครับ ก็มีทั้ง Taycan มี Macan อีกโซนหนึ่งก็เป็น Heritage ก็คือเป็นรถอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เรามาโชว์
ครับ
นะครับไฮไลท์ที่เรามาโชว์เนี่ยเรียกว่า 911 Spirit 70 นะครับสวยไหม
อ่าแอบเห็นอยู่นิดนึงครับสวยสวยสวยตัวนี้
นะครับสวยสวยมากเนาะ
แต่งครบเลย
ก็ผลิตมาแค่ 1,500 คัน
อ่า
นะครับ 1,500 คัน แล้วก็นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ อีกไฮไลท์หนึ่งอยู่บนเวที
ครับ
ด้านหลังเราก็มี GT3
ครับ G3
นะครับก็คือตัวปัจจุบันนะครับก็คือ
สีเขียวแล้ว
992.2 GT3 แต่นี่เป็น Touring
ครับ
ก็คือไม่ได้มีสปอยเลอร์
อืม
นะครับ ข้างหลังอีกด้านหนึ่ง
ครับตัวนี้โดดเด่นเลยโดดเด่น
อันนี้ก็โดดเด่นเลยนะครับ ก็เป็น Porsche 936 นะครับ ซึ่งโอเคมันก็เป็นตัว mock up ของรถเลอมัง
ครับ
นะครับที่ได้แชมป์มาแล้วก็มาในของ Porsche ตอนนี้ในบูธเราเนี่ยมันก็เป็นโซนเขาเรียกว่า
ครับ
Race Born หรือ Performance นะครับแล้วก็มีทั้ง Taycan ที่ติดสติ๊กเกอร์ที่ wrap เป็นลาย livery
สวยนะ อันนี้สวยมาก
เหมือนกับ 936 สวยสวยนะครับ
คือดูซิ่งเลยอันนี้เร็วแรงดูซิ่งดูแรงปอร์เช่มีแคมเปญอะไรดีไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ อ๋อ จริงๆ แคมเปญเนี่ยให้อธิบายหมดเลยเนี่ยเยอะมากนะครับ
คงใช้เวลาอีกสักชั่วโมง
<laughs> ต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่า แบ่งแยกตาม category ของรถไว้มากเลยแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ
<laughs> อ่า
ถ้าใครที่สนใจนะ
แนะนำให้เข้ามาคุยกันดีกว่า
เชิญเข้ามา เชิญเข้ามาที่บูธนะครับ
ครับผม
ที่บูธปอร์เช่ลองคุยกับที่ปรึกษาด้านการขายนะครับ แน่นอนว่ามีแคมเปญมีอะไรที่สนใจแน่นอน เพราะว่าไม่ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเรามีแคมเปญพิเศษแตกต่างกันออกไปหมดเลย
ครับ ครับผม
นะครับ